เรามาวิเคราะห์ สาม ทหารเสือตัวนี้ฮะ Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ มันแตกต่างกันยังไง และเล่นเกมมันแตกต่างกันแค่ไหน วันนี้ iHAVECPU จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ แล้ววันนี้เป็นคิวของ AMD Ryzen กันบ้างครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยลังเลเหลือเกินนะ ไม่ว่าจะเป็น AMD Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ สามรุ่น เพราะว่าถ้า ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ มันจะเป็น Ryzen เจ็ด ถ้าต่ำกว่า ห้าพันห้าร้อย ก็ไม่มีละ ก็จะกลายเป็น สี่พันห้าร้อย สี่พัน ซีรีส์เราจะไม่นับนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะคุยกันเฉพาะอีก สาม ตัวเนี้ยอ้อไม่มีรุ่นหนึ่งคือ ห้าพันหกร้อย จี อันนี้ก็ไม่นับ เพราะว่ามันไม่มีขายแล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเหมือนกับ ห้าพันหกร้อย ทุกประการ แต่ว่ามันไม่มีกราฟิก on board นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะโฟกัสกันที่ สาม รุ่นนี้ ซึ่งทั้ง สาม รุ่นนี้ในปัจจุบันนั้นยังมีจำหน่ายครับที่ iHAVECPU ตัวเล็กสุดครับ Ryzen ห้าพันห้าร้อย ครับ ตัวกลางครับ ห้าพันหกร้อย ครับ ตัวบนสุดคือ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ มันแตกต่างกันยังไง เนื่องด้วยจากมันเป็น ห้าพัน ซีรีส์เหมือนกันหมด แต่ว่ามันจะแบ่งออกง่ายๆ ดังนี้ทุกตัวต้องเป็นซ็อกเก็ต เอ เอ็ม โฟร์ อันเนี้ยเรารู้กันอยู่ละใช่ไหมครับ แล้วก็การผลิต เจ็ด นาโนเมตรเหมือนกัน ทั้งคู่เนี่ยมีทั้งหมดเลย หก core สิบสอง thread เอ้า แล้วมันต่างกันยังไงครับ ผมจะบอกว่ามันต่างกันยังไง หนึ่ง มันต่างกันที่ frequency ก็คือความถี่หน่วยเป็นกิกะเฮิรตซ์เท่านั้นเองนะครับ Ryzen ห้าพันห้าร้อย เนี่ยจะมีกิกะเฮิรตซ์อยู่ที่ สามจุดหก base clock นะ สามจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ห้าพันหกร้อย แล้วก็ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ จะต่างกันที่ สามจุดเจ็ด ครับ และสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนคือ Turbo Turbo Boost ห้าพันห้าร้อย สี่จุดสอง ห้าพันหกร้อย สี่จุดสี่ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ สูงสุดคือ สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ที่สำคัญที่สุดคือในส่วนของ Cache นะครับ แอล สาม Cache จะแตกต่างกัน ห้าพัน ซีรีส์ใน Ryzen ห้า แอล สาม Cache จะมากสุดที่ สามสิบสอง เมกครับ ซึ่งตัว ห้าพันห้าร้อย เป็นรุ่นเดียวที่มี สิบหก เมก ที่เหลือ ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสอง เมกทั้งหมดเลย นี่คือความแตกต่าง แต่ทั้งคู่นั้นทั้ง สาม รุ่นนี้ไม่ต้องกังวลไป หนึ่ง คือถ้าคุณเอาไปใส่กับเมนบอร์ด บี ห้าห้าศูนย์ มันจะรองรับ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ หมายถึงว่ามันสามารถจะใช้การ์ดจอพวก หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ได้เต็มประสิทธิภาพ หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ หกพันสี่ร้อย เต็มประสิทธิภาพ นี่คือการ support พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ แน่นอนถ้าการ์ดจอมา support ครับ เอ็ม ดอท ทู ต้อง support ด้วยเช่นกัน ดังนั้นถ้าคุณใช้ สาม ตัวนี้คุณสามารถใส่ NVMe เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วรันเต็ม speed ที่ เจ็ดพัน เมกะไบต์ per sec ครับ หลักๆ ถ้าผมจะสรุปง่ายๆนะครับ ห้าพันห้าร้อย อ่อนสุด เพราะถูกสุด กิกะเฮิรตซ์เราจะไม่นับ base clock เท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็รัน all core อยู่ดีนะครับ การรัน all core ก็โดยเฉลี่ยแล้วมันจะลดลงจากเทอร์โบประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ถูกต้องไหมประมาณ สามจุดเก้า ใน ห้าพันห้าร้อย บ้าง สี่จุดหนึ่ง ใน ห้าพันหกร้อย หรือว่า สี่จุดสาม ใน ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ดังนั้นทั้ง สาม ตัวนี้มันแตกต่างกันสมมติง่ายๆครับ ห้าพันห้าร้อย ตัวแรกเทอร์โบสูงสุด สี่จุดสอง cache น้อยกว่าเพื่อนครึ่งหนึ่งคือ cache แค่ สิบหก เมกที่เหลือเหมือนกันหมด ห้า ห้าพันหกร้อย กับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยเหมือนกันหมด cache สามสิบสองเมกเหมือนกันหมด เจ็ดนาโนเมตรเหมือนกันหมดเลย แต่ต่างกันตรงไหนครับ X กับไม่ X ใช่ไหม X แรงกว่า สองร้อย เมกะเฮิรตซ์ก็คือ Turbo สี่จุดหก ใน ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ในขณะเดียวกัน ห้าพันหกร้อย Turbo เหลือ สี่จุดสี่ ดังนั้นเนี่ยนี่คือความแตกต่างในส่วนของ Spec Sheet หรือว่าในโบรชัวร์แล้วกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วมันสามารถที่จะแตกต่างกันได้ขนาดไหน เราจะวัดจากโปรแกรมอะไรครับ ซี พี ยู Z นั่นเองนะครับ ซี พี ยู Z โดยส่วนตัวแล้วก็อย่างที่ผมบอกแหละ ผมเคยได้หลายๆรอบแล้วมันจะมี Single Thread กับ Multi Thread นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ทั้ง สาม ตัวนี้มันราคาอ่ะผมลืมพูดราคาราคาเนี่ยมันจะต่างแค่ตัวละ หกร้อย บาทเท่านั้นเอง จาก ห้าพันห้าร้อย ไป ห้าพันหกร้อย ต่างกัน หกร้อย บาท จาก ห้าพันหกร้อย ไป ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ต่างกัน หกร้อย บาท ห้าพันห้าร้อย ไป ห้าร้อย X ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท โดยประมาณนะครับ ถ้าถามว่าความแรงของมันแรงเท่าตัวไหนอ่ะถ้าอธิบายง่ายๆ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ชนกับ ไอ ห้า สี่สองสี่ เอฟ ได้สบายๆ อีตัวนี้แรงน้อยกว่า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ สองร้อย เมกะเฮิรตซ์ทุกอย่างเหมือนกันหมด ดังนั้นเนี่ยอันนี้ความแรงจะจี้จี้เดี๋ยวใช้ว่าจี้จี้ สิบสองสี่ร้อย เอฟ เพราะว่ามันจี้ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ และ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ มาเท่ากับ สิบสองสี่ร้อย เอฟ ถูกต้องไหม ห้าพันห้าร้อย จะไปชนกับ ไอ สาม สิบสองหนึ่งร้อย เอฟ พอๆกันแต่ Multi Thread มันจะดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ หก core สิบสอง thread ตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ส่วนต่างมันมีไง จาก ห้าพันห้าร้อย กลายเป็น ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ต้อง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ทำอะไรต้องเยอะ หรือว่า ห้าพันห้าร้อย เป็น ห้าพันหกร้อย เนี่ยก็ หกร้อย ห้าพันหกร้อย ไป ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ก็ หกร้อย หกร้อย ทำอะไรต้องเยอะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ โปรแกรมแรกครับ ซี พี ยู Z Benchmark ครับ แน่นอนครับ ผมจะ test แบบ Single Thread แล้วก็ Multi Thread ครับ ต้องบอกก่อนว่าทั้งคู่นั้นมันอยู่ในตระกูลเดียวกัน มี หก core สิบสอง thread เหมือนกัน คะแนนอาจจะไม่ทิ้งกันมากนัก เพราะว่า cache มีผลหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ อ่ะ Single Core ก่อน ห้าพันห้าร้อย test ซี พี ยู Z แบบ Single Core Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ทำได้ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ คะแนน ห้าพันหกร้อย ทำได้ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน นี่ซิงเกิลนี่เธอเผลอนี่เล่นเกมไม่ต่างกันนะครับ ถ้านับซิงเกิลอย่างเดียว แล้วก็สุดท้าย ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยทำไป หกร้อยสี่สิบสาม คะแนน ก็คือส่วนต่างเนี่ยต่างกันแค่ สาม คะแนน อีนี่ส่วนต่าง ห้าสิบ คะแนน เห็นผลหรือเปล่าในการใช้งานจริง อันนี้ไม่สามารถตอบได้นะครับ ให้คะแนนเป็นตัวบอกเลย แต่มันชิดกันมากเลยใช่ไหมต่อไป Multi Thread ก็ใกล้กันเช่นเดียวกัน Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อยหกสิบหก Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ สี่พันแปดร้อยสิบสี่ ผมมองว่าน่าจะต่างกันในส่วนของ Gigahertz มากกว่า ตรงเนี้ย cache ยังไม่มีผลนะ อีกสักโปรแกรมครับ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม อันนี้ก็คือจะ test แบบ Single และ Multi เหมือนกันนะครับ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม เนี่ย Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คะแนน Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง คะแนน อันเนี้ยก็ไม่ต่างเท่าไหร่ ต่างกันแค่ไม่ถึงร้อยแต้มนะครับ แล้วก็ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ก็คือต่างกันแค่ แปดสิบ แต้ม อย่างที่บอกราคามันต่างกันแค่ตัวละ หกร้อยอ่ะ ดังนั้นเนี่ยคะแนนมันก็เลยแบบเกาะกลุ่มกัน เรียกว่าไม่ได้ฉีกกันนะครับ นี่คือซิงเกิลส่วน Multi Core เนี่ยผมคิดว่าก็พอๆกันคือ ห้าพันห้าร้อย จะได้ หนึ่งหมื่นหกร้อยห้า คะแนนนะครับ ห้าพันหกร้อย ได้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบสาม คะแนนก็ไม่ฉีกเนาะ แล้วก็ตัว ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ แน่นอนมันแรงกว่า สี่จุดสี่ กิกเทอร์โบมันแรงสุดใช่ไหมแค่ สามสิบสอง ก็จะได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนน แรงกว่าไหมแรงกว่า ห้าร้อย เอ็กซ์ แรงกว่า แต่ไม่ฉีก ไม่ฉีกเลยนะก็ตามนั้นแหละ อย่างที่ผมบอกทั้งสองตัวนี้ได้เปรียบเรื่อง cache แต่ผมยังไม่เห็นความสำคัญของ cache เลยที่เพิ่มขึ้นมา ถูกต้องไหมเออประมาณนั้น คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูการเล่นเกม เอาละฮะ การเล่นเกมครับ ผลการทดสอบสุดท้ายแล้ว ในเมื่อคะแนนมันไม่ฉีก การเล่นเกมจะฉีกหรือเปล่านะครับ เกมแรกครับ Forza Horizon ห้า ปรับ Ultra ที่ Full เอช ดี หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ สเปคที่ใช้นะครับจะเป็น rtx สามศูนย์เก้าศูนย์ ครับ แล้วก็ RAM สามสิบสอง กิกะไบต์ สามพันสองร้อย ซี พี ยู จะมี สาม รุ่นก็คือ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับอ่า Forza Horizon ห้า ปรับ Ultra ครับ Full เอช ดี นะครับ เพราะว่าจะได้ให้ดึงพลังของ ซี พี ยู มาเยอะที่สุดครับ มีความต่างนิดนึงอ่ะต่างยังไงเล่าให้ฟัง Ryzen ห้า พันห้าร้อย frame rate โดยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เฟรม ห้าพันหกร้อย กับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ดันเท่ากันอีกฮะ หนึ่งร้อยสิบแปด เฟรม นั่นหมายความว่าไงครับ ห้าพันหกร้อย กับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ใช้งานจริงอาจจะไม่ต่างหรือเปล่า ถูกต้องไหมครับ แต่ ห้าพันห้าร้อย จะต่ำกว่าเพื่อนคือ หนึ่งร้อยเจ็ด เฟรม ก็คือต่างกันประมาณสักสิบเอ็ด เฟรม ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สิบเปอร์เซ็นต์แต่เห็นผลในการใช้งานจริงหรือเปล่า อันนี้ต้องแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านแล้วกันนะว่า สุดท้ายแล้วคุณจะเทไปที่ตัวไหนนั่นเองนะครับ นี่คือ Forza Horizon ห้า ครับ เกมแรก ต่อมาครับ Horizon Zero Dawn ครับ Horizon Zero Dawn Ultimate Setting คือปรับสุดเช่นเดียวกันที่ Full เอช ดี ครับ เหมือนเดิมนะ Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฟรม Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย กับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ทำได้เท่ากันอีกแล้วครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เฟรม คราวนี้ส่วนต่างจะประมาณสัก สิบแปด เฟรมละ ระหว่าง ห้าพันห้าร้อย กับ ห้าพันหกร้อย ดังนั้นผมมองว่าจาก ห้าพันห้าร้อย ไป ห้าพันหกร้อย เนี่ยเห็นผล แต่ ห้าพันหกร้อย กับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย frame rate แม่งเท่ากันเลยอย่างที่ผมบอก อันเนี้ย cache น่าจะมีผลละ เพราะว่าอย่าลืมนะว่า ห้าพันหกร้อย กับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เป็น สอง รุ่นที่มี cache สามสิบสอง เมก ตัวนี้มีแค่ สิบหก เมก อันนี้แหละ cache อาจจะมีผลเรื่อง frame rate ละ สังเกตดูสินะครับ ต่อไปครับ Resident Evil Village ครับ ปรับ High ที่ Full เอช ดี ครับ frame rate จะได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เฟรมสำหรับ Ryzen ห้า พันห้าร้อย แล้วก็ frame rate หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เฟรมสำหรับ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เฟรมสำหรับ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ สิ่งเหล่านี้บอกอะไรเราครับ ผมจะสื่อว่าการเล่นเกมสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันก็ตามสเปคตามราคาอยู่แล้ว นี่คือการทดสอบที่มีความเป็นกลางแล้วก็เที่ยงธรรมที่สุดแล้วว่าผมทดสอบที่ Full เอช ดี มันจะทำให้ใช้ ซี พี ยู ได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าผลลัพธ์ทั้ง ซี พี ยู Z ทั้ง Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม รวมถึงการเล่นเกมในส่วนของ เอฟ พี เอส นั้นอาจจะไม่ได้ต่างโดยนัยสำคัญแน่นอนครับ การอัพจาก Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ไป ห้าพันหกร้อย เนี่ยมีเห็นผลอยู่แล้ว สิบ เฟรมบวกบวกแน่นอนแต่ ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ บางเกมเท่ากัน บางเกมต่างกัน สาม เฟรม ผมถึงบอกไงครับว่าบางท่านอาจจะแยกไม่ออกก็ได้สำหรับ ห้าพันหกร้อย กับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เรียกได้ว่าไม่เห็นผลในการใช้งานจริง ใช้งานจริงเวลาเราเดา frame rate เราก็ไม่รู้สึกใช่ไหมก็ต้องลองเลือกดูครับในส่วนต่างของราคา หกร้อย หกร้อย ถ้าข้ามรุ่นก็เป็น พันสองร้อย นั้นลองเลือกดูครับ ห้าพัน ซีรีส์เหมือนกันต่างกันแค่รุ่นตรงนี้ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ตรงนี้ สรุปง่ายๆคือแล้วแต่งบจริงๆแล้วแล้วแต่งบชอบตัวไหนไปตัวนั้นได้หมด ผมว่า ห้าพันห้าร้อย เนี่ยจับคู่กับ rtx เจ็ดพันหกร้อย เนี่ยกำลังสวย อันนี้ก็ หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที ก็กำลังสวยนั้นลองเลือกดู สรุปก็คือปัจจุบัน เอ เอ็ม ดี ถึงแม้จะมี เจ็ดพัน ซีรีส์ออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ด้วยว่าราคายังคงแพงอยู่ และเป็น เอ เอ็ม ไฟว์ นั่นหมายความว่าเขา support เฉพาะ RAM ดี ดี อาร์ ห้า บางท่านอาจจะมองว่าแพงแต่ ห้าพัน ซีรีส์นั้นจากที่ผมทดสอบมา มันยังชน ไอ สาม เจ็ดสิบสอง ได้ มันยังชน ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง ได้ แล้วด้วยความที่มันเป็น เอ เอ็ม โฟร์ มันใช้แรมแค่ ดี ดี อาร์ โฟร์ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันยังคงไหวอยู่ในปี สองพันยี่สิบสาม ตรงนี้นะครับ สรุปแตกต่างง่ายๆครับ ทุกตัวเหมือนกันหมดเลย แตกต่างกันที่ กิกะเฮิรตซ์ครับ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ เทอร์โบ สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เทอร์โบ สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ เทอร์โบ และ cache ครับ สิบหก เมก สามสิบสอง เมก สามสิบสอง เมก ผล test ก็ตามราคานั่นเองสุดท้ายจะเลือกตัวไหนแล้วแต่แต่ถ้าอยากประกอบประกอบที่ iHAVECPU ได้ครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ สวัสดีครับ